โอ้ยร้อนเว้ยตายสิมันจะร้อนอะไรขนาดเนี้ย
น่าอย่าบ่นสิ ทั้งมะเขือเทศและแตงกวาสำหรับผักหน้าร้อนแล้วดีกว่าอากาศหนาวไปไหนๆนะ
มะเขือเทศไม่ชอบความหนาวเหรอ
หืม อ่าเพราะถ้าหนาวแล้วจะเติบโตช้าแล้วจะช้ำด้วยนะสิ
อย่างนี้นี่เอง งั้นถั่วเหลืองล่ะ ถ้าร้อนแล้วถั่วเหลืองไม่เป็นอะไรเหรอ
อ๋อไม่เป็นไร ถึงจะเคยอธิบายไว้แล้วว่าถั่วเหลืองมีประโยชน์มากมายขนาดไหน แต่ว่าถั่วเหลืองน่ะยังมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่อีกนะ
พลังเหรอ
โกสกุ ช่วยสอนเรื่องสามสารอาหารที่สำคัญให้คุณคิโนชิตะทีสิ
อ่า เรื่องนั้นนะนะ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไงล่ะหนึ่งในนั้นไนโตรเจนเป็นตัวพิเศษ ถ้าไม่มีสิ่งนี้พืชผลจะไม่ค่อยเจริญเติบโต
ไนโตรเจนเหรอ
ใช่แล้วที่ถั่วเหลืองมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่นั้นคือการสร้างไนโตรเจนซึ่งเป็นหนึ่งสามสารอาหารยังไงล่ะ
ถั่วเหลืองจะแยกไนโตรเจนที่มีในอากาศ เพื่อเปลี่ยนเป็นไนโตรเจนยังไงล่ะซึ่งก็คือถั่วเหลืองสร้างปุ๋ยขึ้นมาด้วยตัวเองยังไงล่ะ
ถั่วเหลือง สุดยอดเลย
เดือนกรกฎาคมฤดูอันร้อนแรงได้มาเยือน กิจกรรมการเกษตรของพวกเราก็เร่าร้อนขึ้นทันใด
会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。遠い二人の距離が切なくて笑顔になれない。そんな私のこともわかってよ。寂しくてちょっと凍っちゃう。好きになって本当によかったと毎日ささやきたいもっとね。会いたい時はどうする？月に星に願うだけ。君に会いたい時はどうする？物足りないの夢じゃ。会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。
เอาละ วันนี้มาพยายามกันอีกวันนะ
ตอน สลัดร่ำไห้
ของน่าอร่อยพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย
แตงกวามะเขือเทศมะเขือม่วงพริกหยวกมะระขี้นกมะระขิงฟักทองบวบข้าวโพดเป็นผักตกเกรดที่ถูกคัดออกมานะทั้งหมดคือของกินฟรีกินได้ไม่อั้นเลยล่ะ
โอ้
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนโนรินที่ศึกษาเรื่องอาหารและชีวิตแล้ว
อ๋อ
นั่นก็คือ
คืออะไร
ถ้ากินเหลือแล้วก็ไม่ยกโทษให้แน่ยังไงล่ะ
เอาเรื่องนั้นไว้ใจได้เลยกินแล้วนะครับ
กินแล้ว
กินแล้วครับ
กินแล้วค่ะ
เป็นอะไรนะฮาตะ
อืมผักที่ได้มานากาซาวะเอามาทำอาหารนะ
เข้าใจแล้วฤดูกาลนี้มาถึงแล้วเหรอเนี่ย
เทศกาลเมลอนปีที่แล้วก็แทบแย่เลยละ
ตอนนั้นก็เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะนะ
น้อยยังชอบพูดเรื่องไร้สาระไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
ฮะ โอ้ยมาสเมลอนมาสเตอร์
ฮะแตงโมเดนสุเกะตั้งหากอะ
เออฮะ
เออ
จะจะว่าไปแล้วก็เคยส่งเมลอนไปให้ริงโกะเหมือนกันนะเลือกลูกที่หวานๆไปให้ด้วยละ
อืม รู้แล้วล่ะ
นะนะ เอ๊ะรู้ด้วยเหรอ
เรื่องก็เป็นแบบนี้ล่ะยังไงวันนี้ก็เหนื่อยกันหน่อยนะ
เออเออ คิดดูดีๆแล้วที่ลำบากเพราะว่าเก็บได้เยอะเกินไปเป็นความทุกข์ที่ฟังดูโลภจังเลยนะ
นั่นนะสิต้องทานด้วยความขอบคุณสิถึงจะถูกต้อง
ครับกินแล้วนะคร
จะทานแล้วนะค
กินแล้วนะคะ
ับ
ะ
หม้ออร่อยอะมิโนริบวชใช่อย่างนี้อร่อยมาก
ใช่ไหมล่ะเคล็ดลับคือผสมน้ำสลัดถั่วกับน้ำมันงานิดหน่อยยังไงเล่า
อืมอันนี้อะไร
แกงกะหรี่ลูกแพร
ความกรุบกรอบหอมหวานแบบนี้เข้ากับแกงกะหรี่ดีจังเลยนะ
ราตาตุยนี่ก็อร่อยจนไม่คิดว่าเป็นสตูผักธรรมดาเลยละ
ขออีกนะ
กินเลยกินเลยมีให้ไม่อั้นเลยจ้า
ว้าว
เป็นอะไรเหรอโคสกุ
แค่พวกเราอ้วนแล้วสินะ
อืมงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ากล้ามเนื้อขึ้นเพราะใช้แรงงานหรอกเหรอ
เดอนั่นสินะ รู้สึกเหมือนตัวจะกลมขึ้นหน่อยอ่ะคงจะเป็นกล้ามเนื้อละมั้ง
เหนื่อยหน่อยนะโคตันเค
ไม่ใช่กล้ามเนื้อแล้วนี่หว่าครับ นี่พวกเราก็แค่ทำเอวหล่นหายจนกลายเป็นหมูนี่หว่า
เออ นั่นสินะ
เดี๋ยวโคตันพูดอะไรเสียมารยาทกับผู้หญิงแบบนี้เนี่ย
พวกเธอน่ะคงจะพยายามหลอกตัวเองว่าอวบบ้างละเจ้าเนื้อบ้างละอวบอันบ้างละสินะแต่ ขอบอกเลย ว่าพวกหล่อนน่ะอ้วนแล้ว
เออ เออ โอ้
นั่นสินะ คุณคิโนชิตะเนี่ยดึงดังเลยอะ
เธอนั่นแหละดึงดัง มิโนย้วย
ย้วยเหรอ
เพราะว่าทำกับข้าวอร่อยๆทุกวันไงล่ะ
เอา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 ถ้างั้นแค่ไม่ต้องกินก็พอแล้วนี่นา
ไม่เอา
อุ้ย อืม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 
โอ้โห นี่สินะคือแคทไฟที่ผู้ชายใฝ่ฝันนะเอาไม่สิ นี่มันแค่ซูโม่ดันพุงนี่นะ
เทียบกับตอนมือปล้ำโคลนแล้วไม่มีความพริ้วเลยเพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยไม่มีโอกาสได้รู้การต่อสู้ด้วยร่างกายที่ใหญ่โต
อย่างนี้นี่เอง ไปลดน้ำหนักสิแม่คุณ พร้อมแล้วล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ยอดเลย
สุดยอดเลย
ผอมแล้ว
พื้นฐานของการลดน้ำหนักคือการออก
ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิไปเข้าคอร์สมาปะเนี่ย
กำลังอะนะ
พวกเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สามารถออกกำลังกายได้เสมอซะด้วย
อยากผอมมั่งอะ
ดีนะที่คุณคิโนชิตะกลับมาเหมือนเดิม
ต้องบอกว่าสมแล้วที่เป็นอดีตดารา พลังใจอันเข้มแข็งเพื่อจะเอาชนะตัวเองของเธอไม่ใช่เล่นๆเลย
คนที่น่ากังวลมากที่สุดน่าจะเป็นมิโนริหรือเปล่าเออ
กังวลพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
ทำเบอร์ไปก็เปล่าประโยชน์ ดูนี่ซะสิ
เออ เว้ย
คนที่ยังเหลือห่วงยางเป็นคนสุดท้ายคือใครกัน
เออ
ใครกัน
เออ
ใครฮะ
รูปร่างแบบนี้ เป็นเจ้าสาวไม่ได้แล้ว ทำยังไงด
เจ้าสาวอะไรกันเล่าที่เห็นน่ะมันท้องเก้าเดือนแล้ว
ี เงี้
พอได้เห็นรูปร่างหย่อนยานแบบนี้คนตระกูลนาคาซาวะจะคิดยังไงกันนะ
เดเรื่องนั้น
เออส่งไปซะแล้ว
เย้ ไม่นะทำอะไรของนายเนี่ยหยุดเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยเจ้ายักษ์มาร้ายหนอนใบชาเขียว
อุ๊บ อุ๊บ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 เฮ้ย อุ๊บอุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยว
โคซากุ
อ๋อ
ถั่วเหลืองน่ะ แถวแถวรากมันเหมือนกับว่าจะมีอะไรขาวๆเป็นขุยอยู่ด้วยล่ะ
อ๋อราละมั้ง ถ้าช่วงเนี้ยเผลอให้น้ำมากเกินไปแป๊บเดียวราก็ขึ้นแล้วล่ะนะ
ให้น้ำทุกวันเลยล่ะ
เออ เออ
ทุกวัน วันที่ฝนตกวันที่ลมแรงด้วย
ไม่สิวันที่ฝนตกไม่ต้องให้ก็ได้นี่นะ อืม เออ แต่ว่าถ้าเป็นราแล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ
อ๋อ
งั้นตอนพักเราไปดูกันเถอะนะ
อืม
อืมไหนดูสิ
เป็นยังไง
อ๋อ โกหกใช่ไหมเนี่ย
เออ เอออะไรเหรอ
ริงโก เรียกอาจารย์ให้ทีนะ
อ๋อ
ขอร้องล่ะ
เอ๊ะ
โรครากขาวเหรอเนี่ย
มันคืออะไรเหรอโรครากขาวเนี่ยเป็นโรคร้ายงั้นเหรอ
โรครากขาวคือโรคที่เกิดขึ้นโดยมีดินเป็นสื่อกลางเนี่ย พืชที่ติดโรครากขาวนั้น จะเฉาตายในที่สุด ที่แย่ก็คือ มันแพร่กระจายด้วยการสร้างสปอร์ลงไปในดินนะสิ
หมายความว่ายังไง
โรคนี้ทำให้ดินเสียหมดนะสิ
อ๋อ แล้วจะรักษายังไง
รักษาไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
ถ้ายังเหลือสปอร์ในพื้นดินก็จะมีผลกับผลผลิตในปีถัดไปวิธีป้องกันการระบาดคือการทิ้งดินและเผาทำลายผลผลิตทั้งหมดเลยนะ
ไม่จริงอะ
ทำใจลำบากจังเลยนะเรื่องแบบนี้
นั่นสิ เพื่อนในโรงเรียนเกษตรที่อื่นก็บอกเหมือนกัน ว่ามีโรครากขาวระบาด ถ้ารู้ตัวเร็วกว่านี้ ก็คงหาทางป้องกันได้แล้ว
งั้นเหรอ แต่ว่าไม่ใช่ความผิดของเคหรอกนะจริงๆนะ เออ มิโนริริงโกะเป็นยังไงบ้างอะ
เจ้าตัวบอกว่าขออยู่คนเดียวสักพักนะ
ข้าวล่ะ
บอกให้วางทิ้งเอาไว้แล้วจะกินทีหลัง โคซากุ
เอ๊ะ
ไปคุยกับเด็กคนนั้นทีสิ
อ๋อ
ขอร้องล่ะ ถ้าโคซากุเป็นคนพูดแล้วก็เด็กคนนั้นจะต้องฟังแน่ๆเลยนะ
เรื่องแบบนั้น
แต่ว่าฉันรู้นะ เพราะว่าเด็กคนนั้น เออ เออช่วยเด็กคนนั้นทีเถอะนะ โคซากุ
อ๋อ อ๋อ ริงโกะฟังหน่อยนะ
อืม
คือว่านะการเกษตรเนี่ย มันมีทั้งเรื่องให้ดีใจและเรื่องสนุกอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องที่ทำให้เกษตรกรลดลง คิดว่าคงเพราะได้รับผลตอบแทนที่น้อย ถึงจะพยายามทำงานแทบตายแต่เงินทองที่ได้ก็ใช่ว่าจะเยอะ แถมรายได้มันก็ไม่แน่นอนซะด้วย
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงยังทำเกษตรล่ะ
ไม่รู้สินะ ฉันเองก็ยังหาเหตุผลอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อ
เป็นไงบ้าง
อืมไม่รู้สิ
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้กันได้ทันทีหรอก โคซากุ
หืม ว่าไง
หลังจากที่คิโนชิตะได้ทำนา ที่ฉันเลือกถั่วเหลืองน่ะเป็นเพราะว่าฉันอยากจะเปิดใจคิโนชิตะด้วยแหละนะ นั่นแหละที่คิดเอาไว้
เอ๊ะ
ไม่ใช่แค่ถั่วเหลือง แต่คิโนชิตะเองก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
อย่างนั้นเองเหรอ
ไม่อยากให้คิโนชิตะรู้สึกเสียใจที่มาโรงเรียนเกษตรแบบนี้เนี่ย
เค
อืมอะไรเหรอ
ฉันน่ะ โชคดีจริงๆที่มีเคเป็นเพื่อนรัก
ฉันก็เหมือนกัน
ดีมากดีมากความรักต้องห้ามระหว่างเพื่อนที่เบ่งบานในพื้นที่แห่งการเรียนรู้สีเขียวชื่อเรื่องก็คือ มีบทนำด้วยนะ
เย้
ถ้าขายในนามเซอร์เคิลติดผนังเล่มละห้าร้อยเยนแล้วก็ขายได้พันเล่มแบบสบายๆเงินไหลมาเทมาเห็นเห็น
ถึงจะไม่อยากแต่ก็กลับมาจนได้ เพราะรู้สึกได้ว่าเด็กคนนั้นกำลังเรียกหาฉันอยู่นะนะ
กับคำพูดหยาบคายที่ว่าแยกกันซะหรือตัดขาดกันซะฉันในตอนนี้ขอใช้คำว่าถอนตัวดีกว่า
อะอะไรกันเนี่ย จตุรเทพเกษตรกรรมมารวมตัวกันแบบเนี้ยเอ๊ะ อะไรกันเนี่ย
ฮะก็จ่ายค่าตัวล่วงหน้าไงล่ะ
มิโซกับลิลลี่ภูเขา หรือว่าจะให้ลิงโกะ
ก็ก็เปล่านี่
ไม่ใช่ว่าทำเพื่อคุณคิโนชิตะสักหน่อยแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าอายที่จะเอาให้ตรงๆหรอกนะ
เดี๋ยวทำไมนายถึงแย่งฉันพูดประโยคนั้นเลยยะ
เพิ่งจะเคยเห็นคนสวนอายกับเขาเป็นครั้งแรกนั่นเนี่ย
เค
อือ
รู้สึกว่าริงโกะคงไม่เป็นไรแน่ เพราะว่านะ
อ่ะ โอซากุตื่นอยู่หรือเปล่า แย่แล้วล่ะ
ปลุกมิโนริเธอ ริงโกะด้วยนะ
โทรหาพวกในห้องที่คิดว่าน่าจะมาได้แล้ว
มีอะไรเหรอจะทำอะไรกัน
เราจะไปเก็บมะเขือเทศกันนะ
ตอนนี้เนี่ยนะ
อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้
เอ๊ะ
ไปกันหรือยัง
อืม
ดูสิ
อะ ผลแตกนี่นา
ช่วงนี้ร้อนมาตลอดเลยใช่ไหมล่ะ มะเขือเทศขาดน้ำมาตลอดด้วยนะ พอฝนตกแบบนี้ มะเขือเทศก็ดูดน้ำขึ้นมารวดเดียว ทำให้ผลปลีแตก
คามาโทริเค
ฝากจัดการแปลงทางนั้นด้วย
เข้าใจแล้ว
มะเขือเทศที่แตกแล้วเอาไว้ทีหลังนะ
โอ้
มะเขือเทศที่แตกแล้วนะถ้าเอาไปบดหรือว่าทำแยมแล้วเก็บไว้ ก็ยังเอามากินได้อยู่นะ
ทำไมล่ะ ทำไมทุกคนถึงยังสบายใจกันอยู่ได้ล่ะ ปลูกโดยให้ความสำคัญเฝ้ารออย่างตั้งใจ สุดท้ายก็ต้องเสียมันไป ทำไมถึงยังทนกันแบบนั้นได้อีก
นี่ขอเวลาหน่อยได้ไหม
อืม
จากมุมมองของริงโกะแล้วแถวนี้น่ะบ้านนอกมากเลยสินะ
อืม แต่คิดว่าเป็นที่ที่ดีนะ ธรรมชาติห้อมล้อมแบบนี้
งั้นเหรอ แต่ว่าในทิวทัศน์ที่เห็น ไม่มีธรรมชาติที่แท้จริงให้เห็นอีกแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ
ทั้งไร่ทั้งสวน ทั้งภูเขาถนนหรือแม่น้ำมนุษย์น่ะค่อยๆสร้างขึ้นมาโดยใช้เวลาหลายต่อหลายศตวรรษ รุ่นพี่ของพวกเรา ได้เผชิญหน้ากับธรรมชาติอันโหดร้าย ไม่ใช่แค่ที่นี่เท่านั้น ที่ที่พวกเราอาศัยอยู่คือร่องรอยการต่อสู้กับธรรมชาติของมนุษย์ สนามรบยังไงล่ะ
สนามรบ
ถึงการเกษตรจะมีเรื่องที่โหดร้ายมากมาย การเฝ้ามองผลผลิตที่ค่อยๆเติบโต เป็นเรื่องสนุกที่ไม่ต้องหาเหตุผลเลยล่ะ คนที่สร้างทิวทัศน์นี้ขึ้นมาคงคิดแบบนี้เหมือนกัน จินตนาการว่าที่นี่จะกลายเป็นเมืองแบบไหนเฝ้ามองอนาคตอันสดใสของพวกเรา เขาคงจะพยายามมาตลอดเพื่อสิ่งนี้นั่นล่ะ ถ้าเกิดว่า ใครสักคนได้กินผักที่ฉันปลูกแล้วร่าเริงสดใส บางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคนดังในอนาคตก็ได้ ถึงจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่แค่คิดว่าพรุ่งนี้ก็พยายามกันต่อนะ มันจะต้องเชื่อมโยงไปถึงภาพในอนาคตได้อย่างแน่นอน ฉันอยากที่จะปลูกผลผลิตที่มีพลังแบบนั้นนะ ถึงได้ทำการเกษตรมาตลอดไงล่ะ จนถึงตอนนี้
อ๋อ
เออ ขอโทษนะที่ให้ฟังเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้นะ
คือว่านะ
อ๋อ
ผักน่ะ เธอเป็นคนส่งมาใช่ไหม
เอ๊ะ
ฉันน่ะมีครั้งหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อยมากจนกินอะไรไม่ลง แต่ว่าตอนนั้นสตาฟเขาก็ทำสลัดมาให้ บอกว่าเป็นผักที่แฟนเพลงส่งมาให้ พอได้ยินอย่างนั้นก็เลยลองฝืนกินเข้าไปหน่อยอะ ตกใจเลยล่ะเพราะเป็นรสชาติที่น่าพิศวงมาก
น่าพิศวงเหรอ
ทั้งเหม็นดินทั้งขม แถมยังแข็งแต่เป็นรสชาติที่ละมุนมากเลยนะ
ไม่ได้ส่งของดีขนาดนั้นไปให้สักหน่อยนี่นะ
ฉันน่ะเข้าใจนะ ว่านี่คงเป็นรสชาติของชีวิต ชีวิตที่ถูกแบ่งมาให้ยังไงล่ะ พอคิดอย่างนั้นแล้วไม่รู้ว่าทำไมน้ำตามันถึงไหล รู้สึกว่ายังพยายามได้อีก เหมือนว่ามีใครสักคนคอยปลอบว่าไม่เป็นไรอยู่เคียงข้าง เพราะงั้นน่ะ
อ๋อ
ในตอนนั้นฉันเองก็คงจะ หลังจากนั้นก็กินผักที่โคซากุส่งมาให้จนหมด แล้วก็สนุกไปกับจดหมายที่ส่งมา นับตั้งแต่ที่ได้จดหมายมา ก็อยากที่จะมาที่โรงเรียนนี้มาโดยตลอด ว่าแบบนั้นคงจะน่าสนุกดีอะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะ ไม่ได้ส่งจดหมายไปหรอกนะ
อ๋อ แต่ว่าส่งผักมาใช่ไหมล่ะ
อืม แต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อไปด้วยนะ จดหมายก็ไม่ได้ส่ง
แต่ว่าจดหมายนั้นมีชื่อโคซากุอยู่ด้วยนะ มีรูปถ่ายกับทุกคนด้วย
รูปถ่ายเหรอ รูปนี้มัน มีจดหมายอยู่หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ในที่สุดก็เสร็จจนได้ จะรีบไปทำข้าวเย็นเดี๋ยวนี้แหละนะ ฮะ เป็นอะไรเหรอ ทำหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีของอยากจะให้ดูสักหน่อยนึงนะ
ฮะ
เธอคงจำได้ใช่ไหม มิโนริ
อืม
ทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงส่งจดหมายหาริงโกะ คุซาคาเบะยูกะโดยใช้ชื่อของฉันล่ะ
เฮ้ความแตกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
คนเขาอุตส่าห์ช่วยหนุนหลังให้แบบไม่มีพิรุธแล้วเชียวนะ มีปัญหาหรือยังไงอะ
เอ๊ะ ไม่สิ จะว่าไป ก็ไม่นะ
และอีกอย่างหนึ่งไม่แนะนำตัวเองแล้วส่งผักไปให้นะมีหวังโดนเอาไปทิ้งแง่แง่ไม่รู้หรือไงเล่า
ไม่สิไม่สิไม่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 เดี๋ยวก่อนคิดว่าริงโกะจะรู้สึกยังไงที่อ่านจดหมายที่มิโนริเขียนโดยคิดว่าเป็นของฉันน่ะ
อืม อ๋อนั่นสินะ ขอโทษด้วยนะคุณคิโนชิตะ เรื่องที่เกิดที่โรงเรียน เรื่องที่ทุกคนคุยกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเขียนไปทั้งๆแบบนั้น แต่ว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ
เงยหน้าขึ้นเถอะนะ
เออ
อยากเจอมากเลย
เออ
เอออะ
อยากจะเจอเธอ มาตลอด
เดี๋ยวคุณคิโนชิตะ
อยากจะเจอและคุยด้วยมาตลอด ทั้งเรื่องโรงเรียนและเรื่องการเกษตร ที่เขียนในจดหมาย หลงไหลมาตลอดเลยล่ะ
ไม่ไม่โกรธเลยเหรอ
ทำไมล่ะ
ก็ที่ฉันโกหกว่าเป็นโคซากุยังไงเล่า
แต่ว่าในจดหมายนั่นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม และอีกอย่าง ฉันเองก็ไม่ได้พูดความจริงออกไปนี่นา เพราะงั้นน่ะ นะ ก็เหมือนกันล่ะ
งั้นเหรอ พวกเราเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
อืม <laughs> นี่ขอเรียกว่ามิโนปุโยะได้ไหม
ได้สิ งั้นฉันขอเรียกว่าริงโกจิละกันนะ
<laughs> ดีใจจัง มิโนปุโยะรักที่สุดเลย
ก็ดีแล้วนี่ คุณคิโนชิตะเองก็ร่าเริงแล้ว ปริศนาทั้งหมดก็กระจ่างด้วย happy ending แล้วนี่นะ
ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย แบบเนี้ยมันพิลึกเกินไปแล้ว
チュチュチュルチュチュチュパパチュチュチュルパヤミ果汁ひゃくパーセントのジューシーな思い味わってさあどうぞ 'Cause I love you。ほらほら、そろそろ収穫やろ。
蜜もたっぷり甘いわよ。
さあさあ、ちゃんと召し上がれ。豊満な牛丼も見た目どういちごろよ。みずみずしくてサプライズ。控えめな赤い頬色からは丸かじりギャップ萌えのスイーツ。選んでくれたならばきっと無敵になる。つやつや光る禁断の実に手を伸ばしもぎ取っていいんだよ。ヤミアポなしでいいから会いに来てくれたらきっとほんのり色づいちゃうから。両手合わせていただきます。フレッシュな思い味わってさあどうぞ 'Cause I miss you。
คุกกิ้งคุณป้า